สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มาพ้อกันอีกครับพี่น้องกับลูกอีสานผาม่วนกินแซ่บพี่น้อง ก๋วยจั๋บอีกแล้วพี่น้อง แต่ว่าร้านใหม่นะครับ ผมสิแนะนำร้านให้ก็ต่อเมื่อพี่น้องคอมเมนต์มาถามเด้อครับ ถ้าพี่น้องบ่อยากฮู้ผมก็สิบ่บอกหั้นนะ มากินนำกันครับ รอบนี้มีหมูเปื่อยพร้อมนะ ตุ้ยๆ พี่น้อง หมูเปื่อยๆ ใส่เข้าไป เป็นก๋วยจั๋บญวนพี่น้อง แตกต่างกับคลิปที่แล้ว ก๋วยจั๋บอยู่ในอุบลแต่ละร้านก็จะมีสไตล์ของไผของมัน มีรูปแบบการขายต่างๆ กันออกไป ก็ถามว่าแซ่บเบิดบ่ ก็แซ่บจะเบิดอะ ทุกร้านก็มี แต่มันก็มีร้านบ่แซ่บแหน่อยู่เด้อครับ แล้วแต่คนมักสไตล์ใด มักรสชาติแบบประมาณใด แซ่บผมกับแซ่บพี่น้องก็สิบ่คือกันนะครับ พี่น้องอยู่ทางอื่นมาเด้อครับ คอมเมนต์มาได้ ถามมาได้ว่ามักแบบใด มักกินก๋วยจั๋บอิหยังจั่งใด เดี๋ยวผมสิแนะนำไปครับ มีแบบทุกแบบของอุบล ก๋วยจั๋บนี่เป็นของมักผมเลย ต้นๆ เลย ฮ้อนๆ พี่น้อง กับอากาศฮ้อนๆ หนาวๆ ก็บ่มากินให้พี่น้องเบิ่งเด้ ฮ้อนๆ เนี่ยมันจั่งคัก คาวเดียวเบิดพี่น้อง <coughs> แซ่บ ยังมีอีกหลายร้านนะครับ ที่ยังบ่ได้เอามาสู่พี่สู่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งรูปร่างหน้าตามันอาจจะคล้ายๆ กัน แต่ว่ารสชาติ หรือว่าวัตถุดิบ อย่างเช่นกระดูกหมูจั่งซี้ ถามว่ามันก็คือกันเบิดอะนะ เปื่อยกินหยัง แต่ว่าน้ำซุปนั่นล่ะ เอาง่ายๆ เลยพี่น้อง มันบ่คือกัน คำสุดท้ายพี่น้อง เป็นกระดูกเปื่อย ก็ฝากด้วยครับพี่น้องเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่ ลูกอีสานผาม่วนกินแซ่บกะจักสิว่าจั่งใด อยากให้พี่น้องเบิ่งด้วยความบันเทิง อาจจะยังบ่ดีดอก อาจจะยังมีภาพหรือว่ามุมกล้องเดิมๆ การกินเดิมๆ อยากให้พี่น้องว่าให้ล่ะ ว่าควรปรับปรุงจั่งใดกะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ลูกอีสานผาม่วนกินแซ่บกะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ